ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แฉพิรุธบริษัทกาสิโนค่ะโผล่หนุนซอฟต์พาวเวอร์อิงค์สุดอึ้งคำตอบรัฐมนตรีพบผู้บริหารเอี่ยวฟอกเงินค่ะ ไอติมพริษฐ์ค่ะได้กล่าวว่าบริษัทเมลโคค่ะความจริงเป็นบริษัทกาสิโนและพอคาดการณ์ได้ว่าบริษัทต่างๆที่สนใจจะมาร่วมมือกับทักก้าเพราะรัฐบาลไทยมีแผนที่จะออกใบอนุญาตให้กับกาสิโนในประเทศค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนายพริษฐ์วัชรสินธุค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้ตั้งถามกระทู้สดเรื่องนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งนางสาวแพทองธารนะคะได้มอบหมายให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะมาตอบแทนโดยนายพริษฐ์ค่ะได้กล่าวบอกว่าภารกิจทั้งหมดของซอฟต์พาวเวอร์ถูกขับเคลื่อนผ่านกลไกสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือทักก้าค่ะที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งเมื่อวันที่ แปด มกราคมค่ะทักก้าแถลงประกาศโครงการใหม่ที่เป็นความร่วมมือกับบริษัทเอกชนชื่อ Melco Resort and Entertainment นะคะโดยความร่วมมือนี้ค่ะคงเป็นความร่วมมือที่รัฐบาลมีความภาคภูมิใจว่าประเทศเราจะได้รับผลประโยชน์ซึ่งมีการจัดกิจกรรมไปแล้วสองกิจกรรมจึงอยากสอบถามนายกรัฐมนตรีว่าความร่วมมือระหว่างทักก้ากับบริษัทเมลโคนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างมีการเซ็นสัญญาหรือไม่งบประมาณของกิจกรรมที่เคยจัดมานั้นเนี่ยนะเป็นเท่าไหร่ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายกิจกรรมที่จะตามมาในปีนี้นั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่ใครเป็นคนออกนะซึ่งนายพริษฐ์ก็กล่าวต่อค่ะบอกว่ารายละเอียดหนึ่งในการร่วมมือกับทักก้ากับบริษัทเมลโคนั้นเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงเหมือนช้างในห้องที่ยังไม่มีใครพูดถึงคือบริษัทเมลโคนั้นเนี่ยความจริงเป็นบริษัทกาสิโนแต่ไม่ได้บอกว่าบริษัทกาสิโนนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะตราบใดที่เป็นการประกอบกิจการที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะดำเนินกิจการตามกฎหมายเนี่ยเพื่อทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของโครงการและพอคาดการณ์ได้ว่าบริษัทต่างๆที่สนใจจะมาร่วมมือกับทักก้าเพราะรัฐบาลไทยมีแผนที่จะออกใบอนุญาตให้กับคาสิโนในประเทศค่ะนายพริษฐ์ค่ะกล่าวต่อว่าต้องยอมรับว่าบริษัทเมลโคมีธุรกิจคาสิโนเป็นธุรกิจหลักค่ะและดำเนินการเปิดห้าแห่งในสามประเทศกำลังจะมีแห่งที่หกในประเทศที่สี่นอกจากนี้ค่ะกรณีที่รัฐบาลเลือกทำความร่วมมือแบบพิเศษกับบริษัทที่ทำธุรกิจคาสิโน จะมีประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจร่วมมือกับบริษัทดังกล่าวต่อการออกใบอนุญาตให้ทำคาสิโนซึ่งรัฐบาลมีแนวคิดต่อการออกกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรหรือไม่ทั้งนี้ค่ะหากระบุว่าต้องร่วมมือเพราะเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญวิทยากรที่มีชื่อเสียงได้จะพูดได้หรือไม่ว่ารัฐบาลไม่สามารถขอความร่วมมือจากบริษัทอื่นได้และหากยืนยันว่าต้องร่วมมือกับบริษัทดังกล่าวจริงเคยศึกษารายละเอียดนะหรือไม่ว่าบริษัทที่ทักก้าร่วมมือนั้นเขาทำธุรกิจที่น่ากังวลนะคะแม้ว่าไม่เคยพิสูจน์ว่าทำผิดค่ะแต่การค้นหาจากอินเทอร์เน็ตที่มีรายงานข่าวนะว่าถูกสอบสวนจากหน่วยงานที่ประเทศออสเตรเลียค่ะที่พบซื้อหุ้นในคาสิโนที่มีปัญหาการฟอกเงินนะแล้วก็เคยร่วมธุรกิจกับนายหน้าที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากรรมในจีนและบริษัทดังกล่าวค่ะยังเคยถูกสอบสวนจากหน่วยงานญี่ปุ่นที่นักการเมืองญี่ปุ่นไปรับสินบนจากอีกบริษัทหนึ่งด้วยนะคะนายพริษฐ์นะคะยังตั้งคำถามอีกด้วยนะคะบอกว่าเพราะมีความกังวลต่อการล็อกสเปคบริษัทนะที่ได้รับการอนุญาตทำคาสิโนถูกกฎหมายซึ่งตนเองเนี่ยมองว่าบริษัทที่ทำคาสิโนแห่งหนึ่งนะได้ให้ประโยชน์กับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะทำหน้าที่ประธานพิจารณาการให้ใบอนุญาตคาสิโนตามร่างกฎหมายควรพิจารณาการทำหน้าที่ที่ไม่มีผลประโยชน์ขัดกันนะขณะที่ทางด้านนายประเสริฐค่ะได้ชี้แจงบอกว่าบริษัทดังกล่าวค่ะเป็นผู้สนับสนุนด้านศิลปะและก็ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะรวมถึงมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นในกรณีที่เมลโคค่ะให้ความสนับสนุนและทำงานร่วมกับทักก้าจึงไม่แปลกเพราะมีกิจกรรมและมีลักษณะของภารกิจที่เกี่ยวข้องกันนั่นเองค่ะแล้วก็ยืนยันนะบอกว่าไม่มีเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์ให้บริษัทเมลโคและไม่เกี่ยวกับการออกใบอนุญาตคาสิโนด้วยนะส่วนกฎหมายที่ระบุไว้นั้นยังอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นและคณะรัฐมนตรียังไม่ได้พิจารณาดังนั้นเนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่เมลโคค่ะจะได้รับใบอนุญาตตามร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรค่ะรัฐบาลไทยไม่ได้กีดกันบริษัทอื่นค่ะหากมีบริษัทใดในโลกต้องการทำร่วมกับไทยในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็ยินดีนะแต่เมลโคเนี่ยได้เสนอเงื่อนไขที่ประเทศไทยไม่เสียประโยชน์นะคะอย่างไรก็ตามค่ะบริษัทดังกล่าวเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องและดำเนินการธุรกิจมานานส่วนกรณีที่มีการระบุนะบอกว่าถูกตรวจสอบนั้นไม่เคยมีคำวินิจฉัยว่ามีความผิดแต่อย่างใดก็ตามเนี่ยรัฐบาลนะก็จะใช้ความระมัดระวังหากเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องหรือมีคำวินิจฉัยจากหน่วยงานอื่นก็จะระวังเป็นพิเศษค่ะตามร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรค่ะที่มองว่ามีเงื่อนไขการออกใบอนุญาตการประมูลผ่านคณะกรรมการนั้นต้องดำเนินการในหลายขั้นตอนขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะเข้าคณะรัฐมนตรีเมื่อใดค่ะดังนั้นจึงไม่อยากสรุปว่ารายละเอียดสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างไรผมขอยืนยันว่าแม้บริษัทนี้จะให้ความสนับสนุนในด้านต่างๆแต่จะไม่ได้รับความได้เปรียบจากรัฐบาลไม่ใช่ว่ามาช่วยแล้วได้สิทธิพิเศษนะคะส่วนการป้องกันการขัดกันแห่งผลประโยชน์ก็ต้องระวังค่ะและก็ร่างพรบทักก้าอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะทันสมัยนี้หรือไม่แต่จะพยายามดูว่าควรดำเนินการอย่างไรต่อนะคะนอกจากนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือวันนี้นะคอลัมน์ผักกาดหอมค่ะที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ไทยโพสต์ได้ออกบทความเรื่องตายคากาสิโนค่ะโดยมีเนื้อหาบางส่วนที่น่าสนใจค่ะระบุบอกว่าพ่อลูกบุคคลในครอบครัวชินวัตรคิดอะไรอยู่โจงครึ่มขนาดนี้เลยหรือกฎหมายคาสิโนตั้งไข่อยู่รัฐบาลไม่ยอมเอาเข้าครม.ก่อนที่ฝ่ายค้านจะซักฟอกนายกก็เพราะกลัวโดนถล่มในสภาใช่หรือไม่ จึงต้องดองไว้ชั่วคราวเพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นนะไปดูที่ประเสริฐจันทรรวงทองตอบกระทู้ว่าอย่างไรนะบริษัทดังกล่าวเป็นผู้สนับสนุนด้านงานศิลปะและซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้นกรณีที่เมลโคให้ความสนับสนุนและทำงานร่วมกับทักก้าจึงไม่แปลกเพราะมีกิจกรรมและมีลักษณะของภารกิจที่เกี่ยวข้องกันนะยืนยันว่าไม่มีเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเมลโคและไม่เกี่ยวกับการออกใบอนุญาตกาสิโนด้วยนะคำตอบนี้คอขาดครับคิดว่าประชาชนกินหญ้าหรือไงครับลอเรนโฮนะ ซี อี โอ ของเมลโครีสอร์ทแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเขาประกาศตั้งแต่วันที่เกลือกกลั้วกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะและว่าสนใจทำคาสิโนในไทยนะแก้ผ้าล่อนจ้อนตั้งแต่กฎหมายยังไม่ผ่านสภากินผลประโยชน์ทับซ้อนโชยมาแต่ไกลนะก็คงไม่แปลกนะเหมือนกับที่รัฐบาลทักษิณให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับรัฐบาลเมียนมาวงเงิน สี่พัน ล้านบาทนะในโครงการพัฒนาระบบโทรคมนาคมของเมียนมาดอกเบี้ยต่ำกว่าราคาต้นทุนของธนาคารหวังประโยชน์ในธุรกิจดาวเทียมที่สั่งซื้ออุปกรณ์จากบริษัทชินเซทไลน์บริษัทในเครือของชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนของตระกูลชินวัตรนั่นเองค่ะไม่แปลกที่คดีนี้ค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งจำคุกทักษิณเป็นเวลาสามปีรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดปัญหาธุรกิจเชิงนโยบายและผลประโยชน์ทับซ้อนนะแต่ก็ยังทำหน้าตาเฉยบุคคลในครอบครัวชินวัตรไม่สรุปบทเรียนกันบ้างหรือไรนะครับหวยออกแล้วลุงป้อมจะลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองโพยเป็นเวลา สิบแปด นาทีน่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทยครับเพราะขณะที่ลุงป้อมเป็นรัฐบาลและถูกซักฟอกลุกขึ้นต่อฝ่ายค้านสั้นจูสิ่งที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริงคราวนี้ลุงป้อมจะอภิปรายตั้ง สิบแปด นาทีนั้นนึกภาพไม่ออกจริงแพทองโพจะโดนอะไรบ้างนะแต่การถูกลุงป้อมซักฟอกคือมลทินที่ติดตัวไปตลอดชีวิตเพราะไม่เคยมีใครคิดว่าลุงป้อมจะทำหน้าที่ซักฟอกรัฐบาลค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ